สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับสู่ขุนแก้วรอริน channel นะครับวันนี้ 29 กรกฎาคมนำท่านผู้ชมมาที่สน.นางเลิ้งนะครับมีกรณีที่ทนายความพร้อมดาราทนายความของดารามาแจ้งความนะครับเอาผิดคุณสนธิญาสวัสดีที่อดีตที่ปรึกษาประธานกรรมาธิการกฎหมายสภาผู้แทนราษฎรกรณีที่มายื่นหนังสือให้ผู้บัญชาการตำรวจนครบาลเอาผิดดาราออกมา call out ว่าผิดกฎหมายนั่นนี่นะครับดาราเขาก็เลยจะมา แจ้งความคืนแหละว่ามันไม่ผิดแล้วเป็นการหมิ่นประมาทอะไรก็ว่ากันไป นัดเที่ยงนะครับก็ตอนนี้ก็นี่แหละมัน11 10 โมง เดี๋ยวก็จะเข้าไปใน พื้นที่ภายในนั่นแหละก็ค่อยมาว่ากันอีกรอบนะครับวันนี้ก็นับวันนับคืนผิดอยู่นึกว่าเป็นวันที่30เอาอย่างนั้นล่ะนะครับแล้วก็เขามาเที่ยงก็จะเป็นช่วงขุนคุยอัพคลิปก่อนแล้วก็ช่วงค่ำตอนเย็นนะและพอเสร็จถ้ามีอะไรน่าสนใจนอกเหนือจากนั้นก็คงจะมาแจ้งความกันแล้วก็จะอัพอีกอันนึงก็แล้วกันอันนี้ก็เอามาดักเที่ยงนะครับเผอิญขุนแวะๆมาก่อนเวลา2 ชั่วโมงแล้วก็เวลาที่เขาทำข่าวกันจริงๆมันก็จะโอ้สื่อจริงๆเขาก็จะเยอะนะไอ้สื่อแบบขุนแก้วรอริน channel เนี่ย เขาก็จะไปเบียดเขามันก็น่าเกลียดนะครับให้สื่อหลักๆเขาได้ทำงาน แต่ว่าก็จะมีความคิดความเห็นให้แหละก็ถือว่าแลกเปลี่ยนกันเป็นมุมมองของ ขุนแก้วรอรินก็แล้วกันนะครับเกี่ยวกับกรณีดาราอะไรต่างๆเนี่ยนักข่าวอะไรเขาก็กำลังมาเตรียมของเตรียมอุปกรณ์เขาจะมาเที่ยงนะครับอีก2 ชั่วโมงแล้วก็จะอัพไปก่อน ก็ให้ถือว่าให้ติดตาม เนี่ยก็ทางเข้านางเลิ้ง ใช่ไหมล่ะนู่น ถนนอะไรต่างๆเนี่ยราชดำเนินนอกมันก็จะอยู่ตรงข้ามกับนี่แหละสปก.อะไรนี่ นำท่านผู้ชมมาที่นี่ครับ สน.นางเลิ้งยังไม่เห็นป้ายอุ้ยเห็นป้ายอยู่ทางนู้นแน่นางเลิ้งช่วงนี้นางเลิ้งรับงานบ่อยนะครับวันนี้ก็มีดาราศิลปินนักแสดงนะครับนำโดยคุณทนายนิด้านั่นแหละเป็นทนายประจำตัวทนายของดาราก็จะมาพาคุณปุ้ยนะครับที่เป็นอดีตพิธีกรท่านก็อายุมากแล้วแหละ50ต้นๆแล้วแหละเป็นอดีต ผู้ประกาศข่าวช่อง3มาแล้วก็เป็นดารานักแสดงเดี๋ยวก็มาดูภาพการท่าเห็นนะครับ วันนี้คุณทนายนิด้าก็เป็นทนายความของดารานั่นแหละกรณีคดีดังๆก็จะมาบ่อย วันนี้มาแจ้งความเอาผิดคุณสนธิญาสวัสดีคุณสนธิญาก็เป็นที่ปรึกษาของคุณศิระเจนจาคะในฐานะที่เป็นที่ปรึกษาของประธานกรรมาธิการกฎหมายการยุติธรรมและสิทธิมนุษยชนต่างๆของสภาผู้แทนราษฎรแล้วเข้าใจว่าถูกปลดออกไปแล้วแหละคุณศิระปลดออกไปแล้วนั่นก็คือคุณสนธิญาสวัสดีที่มาแจ้งความหรือว่ายื่นหนังสือถึงผู้บัญชาการตำรวจนครบาลนะครับ ให้เอาผิดนักร้องที่ออกมา call out หรือว่าแสดงความคิดเห็นทางการเมืองแสดงความคิดเห็นในสถานการณ์โควิด ว่าผิดกฎหมายนะครับดังนั้นคุณปุ้ยนี่ก็เลย มาพร้อมทนายนิด้าก็จะมาแจ้งความเอาผิดคุณสนธิญานี่แหละที่มาว่าห้ามดารา call out อย่างเงี้ยนะครับเดี๋ยวก็มาติดตามกันแต่ขุนก็เลย ให้มาเห็นบรรยากาศนิดๆหน่อยๆนี่แหละเขาก็คงจะออกันปกติทั้งสื่อกระแสหลักกระแสรองนะครับเวลา มีข่าวมีอะไรเขาก็จะเยอะ โดยเฉพาะข่าวดาราพ่วงกับการเมืองด้วยนี่โอ้ยทั้งสื่อบันเทิงทั้งสื่อการเมืองนะขาดแต่สื่อกีฬานั่นแหละดังนั้นก็คง เดี๋ยวก็จะมาสรุปรวมความแต่อยากใช้สถานที่นี้ในช่วงขุนคุยก็แล้วกันแหละว่า กรณีการห้ามดารา call out อะไรบอกว่าผิดกฎหมายอะไรก็เพราะคำสั่ง ช่วงหลังๆที่ออกมาแล้วก็ตัดตอนบางคำไปนะครับเป็นคำสั่งของพลเอกประยุทธ์ตามพรกฉุกเฉินมาตรา9มาตราอะไรเกี่ยวข้องกับการป้องกันโควิดนั่นแหละครับปกติเหมือนว่ามันก็จะมีว่าห้ามเผยแพร่ข้อมูลเท็จอะไรอย่างเงี้ยนะก็ตัดคำว่าเท็จออกไปห้ามเผยแพร่ข้อมูลเกี่ยวกับที่สร้างความเสื่อมเสียความมั่นคงอะไรอย่างเงี้ยมันก็กว้างขวางนะครับอันที่สำคัญที่สุดก็คือดารานักแสดงเนี่ยเวลาเขาแสดงความคิดความเห็นทางการเมืองเนี่ยมันจะมาผิดอะไรแค่ขีด่าว่าไอ้รัฐบาลฆาตกรอะไรมันไม่ได้ผิดวัคซีนไม่มีประสิทธิภาพเขาก็พูดกันทั้งบ้านทั้งเมืองทีนี้ดาราเนี่ยนะสมัยกปปสชุมนุมนี่ตรงไปตรงมาใครก็จำกันได้พวกตำรวจบางคนเนี่ยก็ยังเรียนไม่จบยังไม่ได้เป็นตำรวจก็คงจะได้รับรู้นะ ขึ้นเวทีกปปสเนี่ยด่ากันเนี่ยโอ้โห ไม่แบบสุดยอดอ่ะ สะใจคนเสื้อแดงถูกยิงตายอะไรลุงอาแก้วอะไรนะไม่ใช่เสื้อแดงจริงๆด้วยซ้ำแกก็ไปเลือกตั้งก็ไปยิงเขาตายมือปืนต่างๆดาราเยอะครับมีบทบาทก็ไม่ได้ว่ากันหรอกถ้าเขาเป็นเรื่องจริยธรรมคุณธรรมจรรยาบรรณก็ว่ากันไปแต่ว่าการแสดงความเห็นโดยเฉพาะต่อบุคคลสาธารณะนายกอะไรนี่กองเชียร์กองชักอะไรก็อย่าไปเฉลี่ยมากนะครับอย่างคุณสนธิยาก็ไม่เป็นไรแหละก็บอกว่ามันเป็นหน้าที่ใครก็สามารถร้องทุกข์กล่าวโทษแก้ต่างอะไรกันได้หมดเอาก็ได้แหละครับก็เรียกว่านิติสงครามแบบปิยบุตรแสงกนกกุลของก้าวไกลโอ้ยของก้าวหน้า อดีตอนาคตใหม่เลขานั่นแหละพูดไว้ นะแม้กระทั่งเรื่องวัคซีนนี่คุณธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจนี่เขาก็มาพูดก่อนนะว่าอย่าแทงม้าตัวเดียวพูดตั้งแต่นู้นตั้งแต่แรกๆคนก็ยังไม่ค่อยเข้าใจตระหนกตระหนักคุณอนุทินก็ว่าเป็นหวัดธรรมดาอยู่อะไรอย่างเงี้ยเอาอย่างเงี้ยแหละเอาเป็นฉากประกอบเฉยๆจะมาคุยเรื่องดาราเขาเอาแปลว่าหนึ่งมันมีสิทธิ์พูดเสมอวิจารณ์ได้ไม่ใช่แค่นายกรัฐมนตรีหรอกแม้แต่พระพุทธเจ้าก็ถูกเขาด่าประยุทธ์เป็นใครดาราว่าแค่นั้นแค่นี้แล้วก็มานั่นมานี่มันทุเรศนะครับเอาอย่างนั้นแหละเดี๋ยวก็จะค่อยมาดูว่าเขาจะแจ้งความเอาผิดคุณสนธิญาที่มาบอกว่าดาราคอเอาแล้วผิดกฎหมายเนี่ยยังไง แล้วก็คอยติดตามว่าคุณสนธิญาเนี่ยจะเป็นยังไงนะเอ้าเรื่องคุกเรื่องอะไรวันเมื่อวานวันสองวันที่ผ่านมา มันก็เป็น วันมหามงคลวันนี้29โทษทีนะครับวันนี้29กรกฎาคมเปิดจั่วหัวออกมา30เลยมันจะใกล้สิ้นเดือนคิดถึงหวยได้เลขแล้วได้เลขแล้ว วันมหามงคลนะครับ28 กรกฎาคมวันนี้พอพูดเรื่องคุกก็มีคุณบุญทรงเตริยาภิรมย์อดีตนู่นนะรัฐมนตรีสมัยรัฐบาลนายกยิ่งลักษณ์มีคุณจตุพรเขาจะว่าอย่างนั้นได้รับพระราชทานอภัยโทษเดือนสิงหาคมคุณจตุพรพรหมพันธ์ก็คงจะได้ออกมาก็มาดูขบวนการไล่ตู่อีกนะตู่ไล่ตู่ ไทยไม่ทนแล้วก็กลุ่มของราษฎรต่างๆด้วยนะครับอ้าวก็ว่าอย่างนั้นแหละส่วนกรณีนี้นี่ถ้าดาราบุคคลสาธารณะคนมีชื่อเสียงหรือแม้กระทั่งสื่อนักข่าวนี่ก็โดนจับไปเหมือนกันพอวิจารณ์อะไรนี่ถ้าไม่ได้เลยนี่ไม่ต้องมาพูดเรื่องเสรีภาพประชาชนอะไรประชาธิปไตย 99% หรอกครับแต่อันนี้แต่หน่อยก็บ้าจี้ โอ้ยเอาอย่างนั้นแหละเอาฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยเดี๋ยวมีข่าวอะไรดีๆมีคลิปเสียงอะไรที่ยาวๆของแหล่งข่าวก็จะเอามาให้ยาวๆถ้าไม่มีอะไรหรือบรรยากาศประมาณอย่างเงี้ยก็จะเล่าให้ฟังแทนนะครับอ้าวนี่แหละนี่รถเขาก็ถอยมามันไม่เกี่ยวกับตำรวจหรอกเขาก็มาทำธุระป่าปังอะไรของเขานะครับเอาอย่างนั้นละ ก็ดาราก็สมควรที่จะออกมาแสดงความคิดความเห็นนั่นแหละให้มันเป็นประชาธิปไตยถ้าบ้านเมืองไม่มีประชาธิปไตยมันไม่มีนะดารานักแสดงทั้งสสน่ะก็ไม่มีเหมือนกันถ้ามันไม่เป็นประชาธิปไตยทนายความเนี่ยมันก็จะไม่มีหรอกที่เป็นแบบอย่างนี้นะดังนั้นเนี่ยประชาธิปไตยก็เลยเกี่ยวข้องกับคนทุกสาขาอาชีพโดยเฉพาะบุคคลสาธารณะควรที่จะมีความคิดความเห็นมันมีอิทธิพลกับสังคมไม่ว่าจะเป็นสื่อหรือดารานักแสดงนะแม้แต่ลุงพลยังมีอิทธิพลกับสังคมเลยขนาดอะไรนะผู้ถูกกล่าวหาเอ้าว่าอย่างนั้นแหละ ก็29 กรกฎาคมอีก 2-3 วันก็จะสิ้นเดือนใครซื้อหวยก็ให้เต็งเอานะเมื่อวานนี้วันที่28วันมหามงคล แล้วก็อะไรอีกอ่ะ มีเลขหวยอะไรก็เอาแหละคุณก็ไม่ค่อยได้ซื้ออะไรกับเขาหรอกซื้อแต่ลอตเตอรี่ เอาขอให้ทุกท่าน ถ้าใครไปฉีดวัคซีนได้โอกาสฉีดวัคซีนก็ขอให้ปลอดภัยจากการฉีดวัคซีนนะครับแล้วก็ถ้าใครซื้อหวยก็ขอให้ถูกด้วยเอาอย่างนั้นละดูแลสุขภาพด้วยขอพลังจงอยู่คู่ทุกท่านเสมอนะครับ